ทุกคนครูเพิ่งแจ้งเรามาว่าครูติดประชุมด่วน เพราะฉะนั้นคาบโฮมรูมนี้ขอให้ทุกคนอยู่ในห้องเงียบๆอย่าส่งเสียงดังกัน
เฮ้ยฟางแก้วได้กลิ่นน้ำมันหมูแถวนี้ปะ
หืมจะอ้วกอ่ะกลิ่นโคตรเปรี้ยวเลย
เฮ้ยเพื่อนได้อาบน้ำมาเปล่าวันเนี้ย
พอเหอะ เนี่ยกัปตันก็บอกแล้วไงว่าอย่าเสียงดัง ออนิวไม่เป็นไรใช่ไหม ออนิวพอดีวันนี้เรากับฟางแก้วต้องรีบไปเรียนพิเศษอะแล้วฟางแก้วทำเวรแทนเราหน่อยดิแค่ทิ้งขยะเอง เพื่อนกันทำแค่นี้คงได้ใช่ปะ
จะอ้วกเลิกแอปดิ
พูดอะไรไม่ใช่เรื่องของแกนี่หรืออยากทำเวรแทนเหรอ
เดี๋ยวดิแบบนี้มันแฟร์ปะหน้าที่ใครหน้าที่มันดิ ใช่ไหมกัปตัน
กัปตันไม่ได้ว่าอะไร ก็แปลว่าทำได้เนาะ
แบบนี้ไม่โอเคอ่ะ
โอ้ยน่ารำคาญ อย่างนี้ปะที่เรียกว่าโอเคอะ
ตลกอะ
ทุกคนเรามีข่าวร้ายจะมาบอก แม่ออนิวเพิ่งโทรมาแจ้งคุณครูว่าออนิวอ่ะเสียแล้วนะ ถ้าใครอยากไปงานศพของออนิวก็ไว้มาบอกเราหลังจากนี้ก็แล้วกันนะ สำหรับเรื่องของออนิวก็มีเพียงเท่านี้ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่ง เรามีเพื่อนย้ายเข้ามาใหม่ทุกคน ทุกคนช่วยใจดีกับเพื่อนด้วยนะ
สวัสดีทุกคน เราชื่อแพรใหม่นะ ยินดีที่ได้รู้จักเพื่อนๆทุกคนนะ
สงสารกู้ภัยอะตอนอยู่อะก็เหม็นเปรี้ยวแล้วนะตายไปคงเหม็นเน่าสุดๆอะ
จริงแค่เนี้ยก็ทำเป็นทนไม่ได้แต่ตายไปอ่ะถูกละ
เฮ้ยพูดอย่างเงี้ยเพื่อนตายทั้งคนนะ
เฮ้ยอย่ามาแตะอย่าคิดนะว่าเราไม่รู้อะว่าแกแอบถ่ายเรา โคตรน่ารังเกียจเลย
อี พวกผิดเพศโคตรน่ารังเกียจเลย
เฮ้ยเราไม่ได้ทำนะ
ใครก็เปิดหลักฐานมายืนยันสิ ก็ถ้าไม่ได้ทำจริงๆ ก็ไม่เห็นมีอะไรต้องกลัวเลย
จริงด้วยหยกอิง รูปเจแปนเต็มเลยอะ
เฮ้ยเกินไปป่ะตรงนี้มันทำอะไรให้แกอะ
หยกอิงเป็นไรไหมนั่งก่อนนั่งก่อน
เออ เราชอบแก แล้วมาปิดตรงไหน เดี๋ยวนี้ก็เปิดกว้างกันแล้วปะ มันน่าเสียใจตรงไหนรู้ไหม ตรงที่เราอ่ะไปชอบคนอย่างแก นึกว่าแกจะเป็นคนที่ดีได้มากกว่านี้ สนุกมากไหมกับการบูลลี่คนอื่นอ่ะ ถ้าตัวเองโดนบ้างก็รับไม่ได้เหมือนกันนั่นแหละ
เงียบไปเถอะพูดไปแล้วได้อะไรขึ้นมา
โคตรตลกเลยอะนึกว่าดูละครช่องสามตอนแรกก็เครียดนะว่าไอ้เปรี้ยวตายแล้วจะบูลลี่ใครต่อ
นี่ไง คนต่อไป
ฟังมานานแล้วนะ เพื่อนกันทำไมพูดกันนี้อ่ะ
ยุ่งไม่เข้าเรื่องมาใหม่ก็อยู่เงียบไป
พอเหอะ เนี่ยจะเริ่มคาบแรกละ ใช่ไหมกัปตัน
กลับมานั่งที่กันได้แล้ว
เพื่อนคนนั้นเขาทำอะไรผิดอ่ะ ทำไมต้องโดนบูลลี่จนตายด้วย
เธอเป็นเด็กใหม่ก็คงจะไม่รู้อะไร แต่ว่าเราก็หยอกกันแบบนี้เป็นปกตินะ
แบบนี้เหรอปกติ
มันก็เป็นปกติของอันซีนกับเจแปนเขานะ ไทยก็ไม่เห็นว่าอะไรเลยนี่ ทำไมเธอคิดแทนเพื่อนเก่งจัง คิดว่าพูดไปแล้วเนี่ย มันจะมีอะไรเปลี่ยนไปด้วยเหรอ อย่าพยายามเลย พวกนั้นอะถ้าไม่โดนบูลลี่ตอนนี้ เดี๋ยวก็ถูกสังคมบูลลี่อยู่ดีนั่นแหละ
อุ้ย ขอโทษนะ พอดีว่าฟังคำเมื่อกี้แล้ว มันเหมือนพ่นออกมาจากถังขยะเลยอะ การบูลลี่ มันก็แค่สิ่งที่พวกแกทำเพื่อกลบปมด้อยของตัวเองเท่านั้นแหละ เราจะทำให้การบูลลี่มันหมดไปจากห้องนี้
อะไรนะ โคตร เบียวเลยอะ เป็นกำลังใจให้นะ
เราขอปิดเพลงนะ พวกแกฟังแต่เพลง TikTok บ้านนอก
ปิดเพลง เพื่อทำเพื่ออะไรอะเรื่องร้องความสนใจเหรอ
พอดีว่ามีเรื่องของส่วนรวม อยากมาคุยกับทุกคนอะ ทุกคนคิดว่าเราควรบูลลี่กันแบบนี้ต่อไปเหรอ เพื่อนในห้องก็ตายไปคนหนึ่งละ อีกคนก็เป็นซึมเศร้า ทุกคนอยากให้บรรยากาศในห้องมันเป็นแบบนี้จริงๆดิ เราไม่โอเคเลยนะ กับการที่ต้องมีใครคนใดคนหนึ่งเป็นเหยื่อของการถูกบูลลี่ ในขณะที่พวกแกก็ยังนิ่งเฉย มันก็เท่ากับว่าพวกแกสนับสนุนการกระทำแบบนี้หรือเปล่าอะ
แกจะมาพูดทำไมอ่ะ หรือมันเป็นการเข้าสังคมแบบใหม่เหรอ
เสียงของทุกคนมีค่านะ ใครไม่เห็นด้วยอ่ะ ก็ลุกขึ้นมาเลย ลุกดิ จะโอเคเหรอ ถ้าอนาคตคนที่โดนบูลลี่มันเป็นพวกแกอ่ะ
เก่งจังเลย กล้าพูดด้วย ทุกคนปรบมือเป็นกำลังใจให้แพรไหมหน่อยเร็ว ถ้าใครอยากจะลุกขึ้นเนี่ย ก็ลุกขึ้นได้เลยนะ เราไม่ว่าอะไรหรอก อืม ไม่มี ถ้างั้น เดี๋ยวเราลุกเอง เสียงแกเสียงเดียว ทำอะไรไม่ได้หรอก
เกินไปนะ เป็นบ้าเหรอ อ่ะ น้ำเย็นๆ จะได้ใจเย็นๆซะบ้าง
อะไรอ่ะ
ในนี้เป็นหลักฐานการบูลลี่ทุกอย่างที่พวกนั้นทำตั้งแต่เริ่ม เราฟังที่แกพูดในห้องอ่ะ เรารู้สึกว่าเราต้องทำอะไรสักอย่าง
ขอบคุณนะ
ใครอ่ะ ใครเป็นคนปล่อยคลิป
จะเป็นใครได้อีก ก็แพ้ใหม่อะดิ ก็มีแต่มานะที่อยากทำร้ายพวกเรา
หยุดสักทีได้ไหมน่ารำคาญอ่ะ บอกแล้วใช่ไหมว่าเป็นแค่เด็กใหม่อ่ะ ก็อยู่เงียบๆไป
เป็นบ้าอะไรของแกฮะ
ก็บอกตลอดไม่ใช่เหรอว่าอยู่เงียบๆอ่ะแล้วแกต้องยุ่งอะไรอ่ะ อย่าทะเลาะกัน
แกไปบูลลี่เพื่อนก่อนใช่เหรอ
แต่ก็ไม่ใช่แกยุ่งป่ะไม่ใช่หรอกแกป่ะ
นะทำอะไรกันนะ คนที่มีรายชื่อดังต่อไปนี้ ตามครูไปที่ห้องกิจการนักเรียนด่วน อันจีนหยกอิง ฟางแก้ว เจแปน แล้วก็เธอด้วยกัปตัน
สวัสดีค่ะ ขณะนี้เรากำลังอยู่ที่หน้าโรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่ง ที่มีข่าวว่าลูกผู้มีอิทธิพลได้รุมทำร้ายร่างกายผู้อื่นอย่างไม่เป็นธรรม โดยในเหตุการณ์นี้ได้มีผู้กระทำผิดทั้งสิ้นจำนวน 4 คน ผู้เห็นเหตุการณ์ให้ปากคำว่าผู้กระทำผิดมักใช้คำพูดเหยียดหยามเหยื่อ อีกทั้งยังมีการปาขยะ ราดน้ำใส และทำร้ายร่างกาย ขณะนี้ทางโรงเรียนได้มีการลงโทษ และส่งตัวเยาวชนไปยังศาลเยาวชนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และจะมีการพิจารณาคดีขึ้นหลังจากนี้ หากใครกำลังเผชิญกับความรุนแรงในลักษณะเดียวกัน สามารถโทรแจ้งได้ที่สายด่วนสุขภาพจิต 1323 หรือมูลนิธิเด็ก เยาวชน และครอบครัว ดิฉัน นางสาวพินันทาเพราแดง จากสำนักข่าวห้อง 5 รายงาน
อย่าคิดนะว่าเราไม่รู้อะว่าแกถ่ายเราโคตรน่าเกลียดเลย
อีพวกผิดเพศ
ตลกมาก
เสียงอ่อนเลยก็พูด เอ๊ะ